การขายพระจึงไม่ใช่เรื่องผิดบาปอะไรแต่ที่สำคัญก็คือว่าเราจะขายพระเป็นพระแท้หรือขายเป็นพระเก๊ ใช่ไหมถ้าขายเป็นพระเก๊ราคามันก็แล้วแต่หรือว่าขายเป็นพระแท้ราคามันก็อาจจะสูงขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าพระแท้ถ้าเป็นพระเก่า จำนวนผลิตมันมีจำกัดเราไม่สามารถที่จะไปปลุกเกจิคณาจารย์ที่ท่านมรณภาพไปแล้ว ให้ฟื้นคืนชีพมาดังนั้นเราจึงเห็นว่า หลายๆสำนักเนี่ยจึงมีการสร้างพระล้อเลียนพระรุ่นเก่าๆออกมาแต่ด้วยความที่ เรา อยากจะได้ของเก่าของที่มันสะสมที่ของที่มันอะไรมีคุณค่าจริงๆมันต้องเป็นของที่ทันยุคทันเกจิท่านอยู่ใช่ไหมแต่ทีนี้ สำคัญอะไรสำคัญคือว่า เราก็ต้องไปผูกติดอยู่กับ คำอะไรคำโฆษณาคำล่อลวงของบรรดาคนที่เขาขายพระที่ตั้งตนเป็นเซียน แล้ว บอกว่าไม่เล่นไม่นิยมแต่ถ้าเราศึกษาราวเรื่องไปจริงๆนะเราก็จะรู้ว่าเกจิคณาจารย์หลายๆท่านที่โด่งดัง ท่านสร้างพระไว้เยอะแล้วก็ไปสร้างที่นู่นที่นี่ใช่ไหมครับปัญหาของเราคืออะไรปัญหาของเราคือว่าเราไม่ชอบ พระราคาถูก ก็เราคือปัญหาของเรานะครับพี่องค์อาจปัญหาของเราก็คือว่าเราต้องหาทางเข้าไปดูพระแท้แท้ให้มากที่สุด ใช่ไหมดูคือถ้าจะเล่นขายเนี่ยเราก็ต้องเล่นตามแบบที่เขาซื้อขายกันแต่ถ้าจะเล่นแบบแขวนเอาพุทธคุณมันก็ใช่ไหมมันต้องใช้ประสบการณ์การที่คนใช้มาแล้วก็เหมือนที่ผมบอกอ่ะสมเด็จหลังตาแผ่นดินคนใช้แล้วชีวิตดีดีดีใช่ไหมเพราะว่าเป็นสมเด็จที่สร้างจากสูตรของวัดระฆังแล้วมีผงของสมเด็จ โตท่านผสมอยู่ด้วย ในขณะที่สมเด็จวัดระฆัง100 ปีเนี่ยเห็นไหมเขาเล่นกันเป็นหมื่นเป็นแสนแต่สมเด็จหลังตราแผ่นดินน่ะหลักร้อยหลักพันยังมีแต่เราไม่เล่นเพราะว่าไม่แพง ใช่ไหมนี่แหละคือ วันนี้เนี่ยเราต้องค้นหาพระทางเลือกอย่างพระของหลวงปู่โต๊ะอย่างเงี้ยหลวงปู่โต๊ะเนี่ยโอ้โห 20,000 50,000 แสนแต่ทีนี้วัดสิงโตทองก็มีออกเราก็ไม่เอา เพราะว่าเราต้องการที่บอกว่าเซียนเขาบอกว่าต้องเป็นวัดประดู่ฉิมพี <laughs> เนี่ยคือ แล้วท้ายที่สุดเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเราเก็บสะสมอะไรก็ไม่รู้ ใช่ไหมเพราะถ้าเราเก็บสะสมอะไรที่เราไม่รู้เนี่ยเราก็จะเป็นแค่เห่อไปพักๆเพราะเห่อไปพักๆเนี่ย ความนิยมมันตก เราก็จะรู้สึกว่าดาว เรารู้สึกว่ามัน ไม่ได้ราคาอย่างที่เราต้องการหรือว่าที่เขาขาย คือผมเรียนให้เพื่อนๆทราบนะไงว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเป็นคนขายพระได้เป็นเซียนพระได้ใช่ไหมเซียนพระคืออะไรเซียนพระคือผู้ที่รู้ ผู้ที่มีความชำนาญใช่ไหมครับก็คือ specialist นะครับในภาษา คนทำงานทั่วไปเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมเป็นมัคคุเทศก์ผมก็เป็น specialist ทางด้านการท่องเที่ยวใช่ไหมครับเพราะว่าเวลาพานักท่องเที่ยวผมไม่ได้ พาไปมั่วๆใช่ไหมต้องมีใบอนุญาตเข้าไปในพระบรมมหาราชวังนี่ต้องอธิบายความเป็นมาของวัดและของวังใช่ไหมวัดพระแก้วสร้างเมื่อไหร่มีอะไรยังไงใช่ไหมแล้ว สิ่งปลูกสร้างที่อยู่ในพระบรมมหาราชวังมีอะไรแล้วพอพาแขกไปวัดทองใช่ไหมก็ต้องไปอธิบายถึงพระทองว่าพระทองวัดไตรมิตรเนี่ยมีการค้นพบมาเมื่อไหร่ได้รับการบันทึกใน Guinness Book Record ว่าเป็นพระพุทธรูปที่ทำด้วยทองคำน้ำหนักมากที่สุดในโลกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เราก็ทำให้นักท่องเที่ยวเขารู้สึกวู้ ว้าวอะไรให้มันตื่นตาตื่นใจก็เหมือนกันกับคนที่เขาต้องการจะขายของ เขาต้องการจะขายของเนี่ย ถ้าเราจะขายของให้ใครเราก็ควรจะมีความรู้ใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่รู้ก็ขายแบบวัดดวงไปใช่ไหม ไม่ต้องคือสมเด็จหลังตาแผ่นดินเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูแท้ได้ใช่ไหมราคามันมีตั้งแต่หลักร้อยใช่ไหมหลักร้อยเป็นจนถึงหลักพันที่ผมเห็นอาจารย์โอ๊ตแบ่งปันก็คือมี 1,500 2,000 ใช่ไหมแต่ถ้าเพื่อนๆไปหาดูเนี่ยมันอาจจะมีนะบางคนเนี่ยเขาเอามาเพราะว่า เอามาขายแบบราคาองค์ละ200ผมองค์ละ200ผมก็ได้ผมยังเช่ามาเลยองค์ละ200ใช่ไหมเพราะอะไรเพราะเราดูได้แล้วไงพอเราดูเป็นแล้วเราก็เช่าได้ถูกองค์ละ100ก็ยังมีนะครับคือขอให้ดูเป็นแล้วที่สำคัญ ถ้าเราดูไม่เป็นเราก็จะได้พระเก๊แต่พอได้พระเก๊มามันก็จะสอนให้เรารู้ว่าพระแท้เป็นยังไงใช่ไหมอย่างเมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยผมเอาพระสมเด็จหลังตาแผ่นดินเก๊มาให้ท่านดูใช่ไหม แล้วเทียบกับของแท้เนี่ยเพื่อนจะเห็นเลยความแตกต่างระหว่างเนื้อปูนปัตเตอร์เนี่ยนะกับเนื้อ ผงพระผงและที่สำคัญวิธีการทำวิธีการอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพระสมเด็จเนื้อปูนพลาสเตอร์เนี่ยโดนน้ำมะนาวแล้วมันจะฟูฟ่องเลย <laughs> แล้วมันจะกร่อนแต่ถ้าเป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะครับ สูตรเนื้อผงเนี่ยทุกสำนักเลยโดนน้ำมะนาวจะไม่เป็นอะไรนะครับ จะไม่ทำปฏิกิริยา อันนี้คืออีกหนึ่งละหลังจากการทดสอบเรียนรู้ใช่ไหมและที่สำคัญคือยิ่งกลัวเท่าไหร่เราก็ต้องยิ่งขยันที่จะเรียนรู้ให้มากนะครับเพราะว่าอะไรเพราะเรารู้แล้วเสร็จมันจะสนุกคือในประเทศไทยเนี่ยผมบอกไว้เลยว่า ยังมีคนที่ ยังชอบเล่นหาสะสมพระเครื่องอยู่มากกว่า10ล้านคนครับ ใช่ไหมมากกว่า10ล้านคนแต่ คนที่จะมีความรู้ความเข้าใจจริงๆเนี่ยผมว่ามีไม่ถึง 1% นะที่จะยอมเสียสละเวลาที่จะมาเรียนรู้คืออะไรคือคนส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่าพระเครื่องมันเป็นเรื่องยาก แต่คุณรู้ไหมว่ากว่าที่คุณจะเรียนจบนะกว่าที่คุณจะหางานทำนะกว่าที่คุณจะก้าวหน้าได้ โปรโมชั่นได้ตำแหน่งเนี่ย ในชีวิตคุณเนี่ยมันยากกว่าวิธีการที่จะเรียนรู้ดูพระเครื่องอีกใช่ไหม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องเริ่มจากสิ่งที่ มันแท้ก่อน อะไรคือพระแท้ล่ะใช่ไหมคือหลายๆคนมีพระแต่เราไม่รู้ว่ามันแท้เท็จยังไงใช่ไหม บูชาจากผมมันต้องบวกค่าชื่อเสียงไง <laughs> ใช่ไหมเพราะอะไรเพราะว่าคนเราเนี่ยนะพอมีชื่อ มันก็ต้องรักษาชื่อใช่ไหมคือถ้าเมื่อไหร่เนี่ยชื่อเราหม่นหมองชื่อเราโดนทำลายเนี่ยโอ้โหคุณค่าความเป็นตัวตนเรามันก็จะหายไป ใช่ไหมครับคือเขาบอกว่าอะไร การสร้างเนี่ย มันง่ายแต่การรักษาชื่อเนี่ยมันยากเมื่อวานนี้ผมเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมว่า มีผู้กว้างขวางในวงการพระเครื่องน่ะ ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อทีวีพูดถึงว่าสมเด็จวัดระฆังมีการปลอมมาตั้งแต่สมัยที่สมเด็จพระจารย์โตยังมีชีวิตอยู่ โอ้โห มันเป็นคำพูดที่แบบว่าพอพูดออกไปแล้วนะ คำพูดเป็นนายใช่ไหมพอคำพูดเป็นนายแล้วผู้คนเนี่ยเริ่มหูตาสว่างขึ้นเนี่ยค้นหาคำตอบได้ค้นหาความจริงได้ กลับกลายเป็นว่าเซียนคนนั้นเนี่ย หมดความน่าเชื่อถือไปแล้วอะ แล้วเขายังจะเป็นเซียนอยู่ได้อย่างไรครับใช่ไหม ใช่ไหมจริงๆแล้วคือเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะเรียนรู้ก็ต้องสละเวลานิดนึงและอย่าลืมนะครับสิ่งหนึ่งที่ผม ให้เพื่อนๆระลึกอยู่เสมอก็คือว่า พระเครื่องไม่ได้การศึกษามันไม่ได้ยากหรอกแต่สิ่งที่ มันยากก็คือว่าการที่จะหาเงินน่ะนะมาหา เก็บพระที่ราคามันเข้ากับตัวเราเนี่ยใช่ไหมเพราะบางอย่างอย่างผมเรียนให้ทราบถึงสมเด็จหลังตาแผ่นดินเนี่ยใช่ไหมสมเด็จหลังตาแผ่นดิน อาจารย์โอ๊ตเป็นคนมาเปิด ประเด็นขึ้นมาว่ามันเป็นพระที่ของวัดระฆังที่เราจะศึกษาพระสมเด็จ พระจารย์โตสมเด็จสายวัดระฆังเราต้องเริ่มจากสมเด็จหลังตาแผ่นดินแท้ๆดูเนื้อดูสูตรการสร้างของเขาแล้วเราจะตามหาพระสมเด็จในสายวัดระฆังได้อีกทั้งหมดเลย นี่แหละ แต่ทีนี้วิธีการค้นหาพระแท้ก็คือว่าเราต้องซื้อของแท้มานั่งส่องมานั่งดูใช่ไหมเมื่อเราส่องเราดูจนเรา จำได้แล้วว่ามันเป็นยังไงทีนี้เพื่อนๆก็จะรู้ว่า พอจับมากระบวนการผลิต เพื่อนๆจะรู้เลยว่าการผลิตเนี่ยมันเป็นการผลิตแบบยุคโบราณ การตัดเนี่ยมันใช้ตัดมือไม่ได้ว่าอยู่ในเป็นบล็อกแม่พิมพ์บล็อก3ชิ้นประกบด้วยปั๊มปั๊มปั๊มอย่างนั้นใช่ไหมมันก็จะแตกต่างกันแล้วทีนี้ความเก่า ใช่ไหม เพื่อนๆก็จะซึมซับตัวนี้ไปแล้วมันก็ง่ายพอถึงตอนนั้นเพื่อนๆดูเป็นแล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปต่อยอดประกอบอาชีพได้ เห็นไหมอาชีพพระเครื่องอาชีพคนขายพระเครื่องอาชีพคนเล่นของเก่าใช่ไหม มันเป็นอาชีพที่สามารถจะสร้างมูลค่าได้เพราะอะไรเพราะ นี่แหละคืองานอดิเรกที่ เราท่านเนี่ยสามารถจะทำได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสวอย่างเรา ใช่ไหมมีของดีอยู่กับตัวแต่ไม่รู้จะทำยังไงขายไม่เป็น นี่คือสิ่งสำคัญสิ่งสำคัญในชีวิตของพวกเราก็คือว่า เรากลัวที่จะเป็นนักขาย ใช่ไหมแต่ในชีวิตของเราเนี่ยทุกวันเลยเราซื้อ ใช่ไหมเราซื้อทุกวัน แต่เรากลัวว่าเราขายเราอายที่จะขายพระ ขายพระ ชีวิตจะตกต่ำขายพระแล้วชีวิตจะ โอ๊ะอะไรเนี่ยมันเป็นคำพูดที่ทำให้เรารู้สึก ด้อยค่าไงแต่ที่นี้ก็คือว่าการที่จะขายเนี่ย เพื่อนๆต้องแยกนะว่าเพื่อนๆขายของแท้หรือว่าเพื่อนๆขายเป็นของไม่รู้ที่ ใช่ไหม คือถ้าเรามีความรู้เราก็สามารถจะขายเป็นพระแท้ไปได้ใช่ไหมเหมือนที่ดูรายการของอาจารย์โอ๊ตแล้วก็จะเห็นว่าอาจารย์โอ๊ตมั่นใจมากเพราะว่าประสบการณ์20 ปีในวงการพระเครื่องในการออกไปหาพระซื้อขายพระซึ่งแต่เดิมเนี่ยอาจารย์โอ๊ตเขาก็ไม่ได้เป็นเซียนพระมาก่อนเขาก็เป็นคนขายอาหารทะเลใช่ไหมแต่วันหนึ่ง ชีวิตมันเกิดหักเหขึ้นมาหลังจากที่ไปได้ หลวงพ่อลีหลังจากที่ว่า ชีวิตเนี่ยประสบกับอภินิหารนะที่แขวนพระหลวงพ่อแพรนะขับรถโดนรถชนแล้วไม่เป็นอะไรใช่ไหมก็เลยทำให้ ชีวิตเนี่ย เปลี่ยนใช่ไหมมากลายเป็นคนที่เล่นหาพระเครื่องใช่ไหมเพราะเชื่อว่าพุทธคุณมันสามารถทำให้ชีวิตอยู่รอดปลอดภัยใช่ไหม นั่นแหละคือจุดเปลี่ยนแต่ทีนี้เราผมและท่าน จุดเปลี่ยนมันก็จะต่างกันจุดเปลี่ยนของผมนี่มันเกิดมาจากโควิด เพราะโควิดมามันทำให้ผม มีเวลาว่างไม่สามารถที่จะไปทำงานเป็นไกด์ได้ใช่ไหมแล้วผมก็ศึกษาไปดูพระหลุดจำนำไปดูอาจารย์สมชายไปดูอาจารย์วินไปดูอาจารย์แสวงไปดูอาจารย์ก้าวไป คือเห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่างที่เราตัดสินใจทำไปเนี่ย นะมันคือการเริ่มต้นเพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนรู้มา อะไรที่มันไม่ใช่เราก็หยุด พับเก็บเอาไว้หาอะไรที่มันใช่ที่มันมีเหตุและผลมันก็จะทำให้การเรียนรู้ของเราต่อยอดไปได้อย่างที่ผมมาให้เพื่อนๆดูเนื้อหาการเปลี่ยนแปลงของพระสมเด็จว่าถ้าเป็นสมเด็จเก่าเกินอายุ100 ปี เนื้อเขาจะขาวเพราะอะไรเพราะผมได้ส่องพระสมเด็จมามากกว่า 1,000 องค์แล้วพบว่าพระสมเด็จที่เนื้อไม่ขาว มันอายุไม่ถึง100 ปีไง เมื่อผมรู้ตรงนี้เนี่ยใช่ไหมผมก็นำมาบอกเพื่อนต่อเพราะว่า พี่พระหลุดจำนำเขาก็เคยบอกแต่ คนเชื่อก็มีคนไม่เชื่อก็มีและบรรดาในคนที่ไม่เชื่อเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมขายพระ ซึ่งเขาเนี่ยก็จะก่อกวนนะแล้วก็จะพยายามใช้คำพูดด้อยค่าบอกว่าพระเก๊พระไม่สากลก็อย่างที่ผมเจอทุกๆวันเนี่ยนะครับว่าเก๊เก๊เก๊ใช่ไหม แต่ทีนี้พอมีคนมาด้อยค่าเรามาบอกว่าเก๊เก๊เก๊เนี่ยและเราล้มเลิก ใช่ไหม เราล้มเลิก ก็คือนี่แหละคือการตัดสินใจของเราดังนั้น เพื่อนๆทุกคนไม่มีใครที่จะล้มเหลว มีแต่ว่าล้มเลิกเพราะว่าเราไปฟังคนนู้นคนนี้มากเกินไป ดังนั้น วันนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ วินาทีนี้ไปถ้าอยากจะศึกษาเรียนรู้สะสม ก็ต้อง ยอมเหนื่อยหน่อยนึงนะที่จะหาข้อมูลหาความรู้เพราะว่าความรู้เนี่ยได้มาก็ได้ประโยชน์กับท่านเหมือนเมื่อวานที่ผมบอกให้ เพื่อนสมาชิกที่จะ ขายพระให้ผมเนี่ยบอกว่า ถ้าท่านเล่นไลน์ไม่เป็น ท่านก็ควรที่จะไปฝึกเล่นเพราะอะไรเพราะถ้าท่านเล่นเป็นแล้วโอกาสในการทำมาหากินของท่านมันจะเพิ่มขึ้น ใช่ไหมมันเป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลยช่องทางการออนไลน์ทุกวันนี้มันคือสิ่งที่สำคัญสำหรับเพื่อนๆทุกคนเพราะว่าทุกคนมีโทรศัพท์มือถือ เปิดโทรศัพท์มือถือก็จะค้นหาสิ่งที่ต้องการได้แล้วมันไม่เหมือนยุคเมื่อสมัย20 ปีใช่ไหมที่ว่าเราต้องไปหาซื้อหนังสือมาเล่มนึงแล้วมาคอยไล่ดูว่า ยังไงอะไรใช่ไหม วันนี้ชีวิตมันง่ายขึ้นใช่ไหมครับแต่ อยากจะมีความสุขก็คือเล่นพระที่เรารู้เล่นพระที่เราชอบนะครับและที่สำคัญก็คือว่า คำนวณนะคำนวณเรื่องของไอ้งบ ในการ ซื้อขายให้ดีนะครับเพราะว่าบางองค์เนี่ยคุณเก็บมาเนี่ยคุณต้องมาหมักเอาไว้กับตัวเป็นปีกว่าที่จะปล่อยออกไปดังนั้น ถ้าพระที่คุณจับมาเนี่ย50 บาท100ปล่อยไป200 300มันก็มีกำไรแล้วมันก็น่าจะมีความสุขใช่ไหมสำหรับการเล่นหาผมว่าแค่นี้มันก็เพียงพอแล้วที่จะได้ค่ากับข้าวใช่ไหมสรุปแล้ว วันนี้คือเล่นพระให้มีความสุขหาค่ากับข้าวให้มันได้นะยิ่งค่าไฟแพงขึ้นแล้วเนี่ยใช่ไหมก่อนลืมเดี๋ยวต่อจากคลิปนี้ไปผมก็จะลงคลิปของหลวงพ่อเงินให้ดูนะครับแล้วเพื่อนๆดูกายภาพของพระหลวงพ่อเงินองค์นี้นะถ้าท่านที่มีหลวงพ่อเงินองค์10 ล้าน20 ล้านที่ซื้อจากเซียนเนี่ยนะแล้วมาเทียบเนื้อกับองค์นี้ดู นะครับผมเชื่อว่าท่านจะถึง บางอ้อ <laughs> ว่า กายภาพความเก่าการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การที่พระเนี่ยเขาแต่งพิมพ์คือพระหล่อเนี่ยเขาจะมีการแต่งหุ่นเทียนนะครับใครที่บอกว่าพระไม่มีการแต่งหุ่นเทียนเนี่ยแสดงว่าบูชิต สวัสดีครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ